สวัสดีครับ กลับมาตามสัญญานะครับ โดยคลิปนี้ผมจะใช้อ่าสมบัติตัวโน้ตนะครับ เนี่ยสมบัติชิ้นใหม่อีกชิ้นหนึ่งของผมครับ ซึ่งเพิ่งตีบวกเก้ามาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เองครับ ก็จะใช้เซตยอดฮิตสำหรับคนที่ใช้ตัวโน้ตแล้วกัน ก็คือ Rockstar กับบิสกิตทหาร แล้วก็สมบัติพลังแม่เหล็กสองชิ้นนะครับ ก็ ผมขอเลือกกระป๋องสีดำแล้วกัน เพราะว่ามันจะช่วยให้เราอึดขึ้นอีกนิดนึงครับทำให้มีโอกาสลุ้นถึง จุดอักษรเยอะๆตรงด่านสิบเอ็ดให้ได้นั่นเอง เพราะถ้าไปถึงตรงนั้นโอกาสขึ้นโบนัสหมีก็สูงมากครับอ่า ก็ ผลัดสองนะครับ ผมขอเลือก Devil แล้วกันเพื่อให้คลิปนี้จะได้ใช้ระยะเวลาไม่มากจนเกินไปครับ เนื่องจาก Devil เนี่ยเลือดน้อยกว่าซอมบี้ครับ แล้วอีกอย่าง Devil คะแนนก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรครับ ก็มาดูกันครับว่า อ่าเซตเนี้ยมันจะจบที่คะแนนเท่าไหร่กัน ก็พยายามชาร์จให้เต็มครับ แล้วก็ ชาร์จต่อทันทีครับ นี่เป็นเหตุผลหลักที่เราใส่สมบัติพลังแม่เหล็กสองชิ้นนั่นเอง ถ้าใส่แค่ชิ้นเดียวเวลาสไลด์ต่อเนี่ย เราจะเก็บตัวโน้ตได้น้อยมากๆครับ เนี่ยพยายามชาร์จเกจให้เต็มครับ เนื่องจากพอชาร์จเกจเต็มเนี่ย ตัวโน้ตที่ปล่อยออกมาจะมีมากกว่าชาร์จเกจไม่เต็มอยู่พอสมควรเลยครับ แล้วชาร์จเกจเต็มเนี่ยมันสามารถทำลายสิ่งกีดขวางได้ด้วย ทำให้เรามีโอกาสสไลด์ได้อีก เนี่ยตัวกระพริบครับ ทำให้ไม่ตกเหวนะ บางคนไม่รู้ก็จะโดดหลบครับ พอโดดหลบเราก็หมดโอกาส เอ้ย เสียโอกาสที่จะสไลด์ ยิงตัวโน้ตนั่นเองครับ ทำให้คะแนนเราหายไป ตัวกระพริบนะครับเนี่ย เนี่ยที่เห็นนะครับ ตัวกระพริบแล้วเราจะไม่ตกเหวครับ อ่า สองล้านห้าเลย คะแนนถือว่าโอเคครับ เพราะว่าเราใส่ตัวโน้ตนั่นเอง ถ้าเราไม่ใส่ตัวโน้ตเนี่ย คะแนนจะอยู่ที่ประมาณสองล้านครับเมื่อกี้ สองจุดก่อนขึ้นโบนัสนะ โบนัสครั้งนี้ไม่ค่อยโอเคครับ ไม่มีกองเยลลี่กองใหญ่ก็ไม่เป็นไร ต่อเลย สไลด์ไปเลยครับ เราตัวใหญ่เราชนได้ทุกอย่างแล้วเนี่ย กระพริบต่อนะครับ กระพริบหมดนะครับ ระวังครับ ถ้ากระพริบหมดเนี่ย เราก็มันจะไม่ มันจะหล่นเหวนะ เงินไม่สนครับ ผมสนคะแนนครับตอนเนี้ย อยากได้คะแนนเยอะๆครับ โอ้ยไม่มีตัว เอ็ม ไม่เป็นไรครับ เมื่อตัวใหญ่ก็จัดเลยครับ ตัวกระพริบนะครับเนี่ยสไลด์ผ่านได้ เวลาตัวใหญ่นะครับ เราต้องระวังครับ มันจะตกเหวนะ แต่ว่าถ้าตัวใหญ่สไลด์ผ่านช่องแคบครับ จะไม่ตกเหวอย่างที่เห็นเนี่ย มันตัวใหญ่กว่าช่องแคบนั่นเองครับ เน้นยิงตัวโน้ตนะครับ แม่ตัว เอ็ม ไม่มาสักทีครับ ใจร้ายจุงเบย มาเร็วๆหน่อยสิ อยากขึ้น bonus time แล้วเนี่ย ก็ยังไม่มานะครับ ตัวพริบครับ ไม่มีไอเทมลูกไฟสุ่มออกมาเลยครับ อย่างนี้เราไปถึง จุด bonus time ด่านสิบเอ็ด เอ้ย จุดอักษรเยอะๆด่านสิบเอ็ดยากขึ้นมาแล้วครับ แม่ ไม่มีตัว เอ็ม อีกแล้วครับ นึกว่าจะมีคำว่า time โอ้ มาตรงนี้สองอันเลยครับ ก็ดีครับ ขึ้นช้าไปนิดนึง ถ้าขึ้นมาตั้งแต่จุดที่มีอักษรหกตัวตรงนกนกกระจิกนะครับ เราจะอักษรเก็บอักษรมาถึงตรงนี้ได้เยอะแล้วล่ะ ก็เสียโอกาสการเก็บอักษรไป สไลด์ไปเลยครับ ตัวพริบต่อนะครับ ใช้เต็มที่ครับ ไอ้ช่วงจังหวะตัวกระพริบนี่แหละครับ สำคัญ ขอสไลด์ยิงนะครับ เพราะว่าตัวโน้ตที่เราปล่อยเนี่ยมีคะแนนเยอะกว่าปกติเนื่องจากใส่สมบัติตัวโน้ตนั่นเอง ตัว ไอ ครับ ตัว ไอ ตัวกระพริบนะครับ ตัวไอมาไหม ไม่มาครับ ตัวกระพริบครับเนี่ย เราจะสไลด์เนียนได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้าเราจับจังหวะกระพริบเก่งเงี้ย คะแนนคุณเยอะแน่นอนไม่ต้องห่วงครับ ก็ต้องเล่นให้ชินนะ เยี่ยมครับ สไลด์ไปเลยครับ เราจะเน้นชาร์จเกตเต็มครับเนี่ย กระพริบครับเนี่ย แต่ว่าไม่ถึง เราต้องโดดหลบครับเมื่อกี้ ผมเคยลอง ยื้อไปให้สุดครับ สุดท้ายเหวครับ <laughs> ตรงไหนที่เราเหวบ่อยเราก็จะจำได้เองครับ ส่วนตรงนี้ครับผมขอกระโดดสูงครับ เพื่อให้เก็บบิสกิตได้ช้าลง เพื่อให้ตัวกระพริบ ผ่าน อ่า ผ่านเหวนี่ไปได้ครับเนี่ย ถ้าเมื่อกี้เก็บแบบปกตินะ มันจะตัวกระพริบอะมันจะหมดตรงกลางเหวพอดีครับ ทำให้เราตกเหวครับ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับผมครับคลิปนี้ครับ สไลด์เลยครับ อืม กระพริบครับ นี่ครับ เจ๋งครับ เจ๋ง สิบสองล้านไหมครับ ก่อนขึ้นโบนัสไทม์ไม่ถึงครับ ก็เกือบ ถือว่าโอเคครับ สิบเอ็ดล้านเก้าแสนนะครับ โอเค ถือเป็นคะแนนที่สูงครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยใช้ตัวโน้ตแล้ว ได้คะแนนถึงขนาดเนี้ย พอเพิ่งตีเสร็จสดๆร้อนๆเลยก็มาเล่นให้ดูเลยครับ เพราะวิธีเล่นก็คงไม่ต่างกับ ร็อคสตาร์กับบิสกิตในเซตอื่นนั่นเองครับ แต่คะแนนมันจะมาเร็วเท่านั้นเอง อยากได้ buff fairy จังเบย ไม่มี มันไม่มาครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ มีเท่าไหร่ก็เล่นเท่านั้นครับ สไลด์เลยครับ ต้องโดดครับ ตรงนี้ก็ต้องโดดครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเหวมันตกอะถ้าไม่ถ้าไม่โดดหลบเมื่อกี้นะ เราจะตกเหวครับ เนื่องจากมันหลอกตาครับเมื่อกี้ มันเป็นเหวแคบก็จริงแต่ว่า อ้าว เยี่ยมครับ เริ่มสนุกแล้วครับ ไงก็ดูถึงครับ จัดไป เยี่ยมครับ เยี่ยม ไปต่อเลยครับ ยาวๆครับ โอ้ขึ้นโบนัสอีกแจ๋วไปเลยครับ ตานี้น่าจะ สิบหก ล้านขึ้นแน่นอนครับ ดูจาก คะแนนครับ แต่ว่า คงไปไม่ถึงจุดอักษรเยอะๆตรงด่านสิบเอ็ด น่าจะแน่นอนครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะ แต่น่าจะไม่ถึงครับ เนื่องจากเลือดน้อยเกินไป เยี่ยมครับ ไปเลยครับ เจ๋งครับถึงไหม โบนัสมีไหม โอ้เยี่ยมครับ สิบเจ็ด ล้านไปที่เรียบร้อยครับ ไม่นึกว่าจะถึงนะเนี่ย ก็โอเค ถือว่าตอนนี้ โอเคครับ ผมไม่เคยเล่นได้ สิบเจ็ด ล้านเหมือนกัน เพราะว่าผมไม่เคยใช้ตัวโน้ตนั่นเองครับ ในผลัดแรกนะ อ้าวเวรกรรม ผมเบอร์อะไรผมเนี่ย สไลด์เฉยเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ต่อครับ สิบเจ็ดล้านหกแสนนะครับ ก็มาดูเดวิลกันนะครับ ก็จะเล่นง่ายหน่อยเพราะเนื่องจากมีตัวใหญ่อย่างนี้นั่นเองครับ ไปเลยครับแป๊บนะครับ เหมือนมันกระตุกนิดนึงอ่าโอเค ไม่รู้มันช่วยหรือเปล่า แต่ผมชอบหยุดกดอยู่อย่างเงี้ยเวลาไม่มั่นใจครับ เนี่ยพอตัวใหญ่แล้วเก็บอ่าวิญญาณได้ง่ายขึ้นครับ แต่เลือดมันน้อยจริงเนี่ย อย่างที่เห็นนะครับ อ้าวขึ้น bonus time ไปเลยครับ มามาชมกันครับว่าคลิปนี้จะจบที่เท่าไหร่ครับ มีตัวใหญ่มันเล่นง่ายอย่างนี้ครับ เราไม่ไม่ต้องเก่งมากครับ โอ้หวานเลยครับ ตอนนี้แฟรี่มาสองผลัดเลยครับ โอ้โห เยี่ยมครับ เลือดเลือดเลือด โอเค จอดแล้วครับ โอ้ยสามสิบสามล้านครับ ก็ perfect run นะครับ แถมแฟรี่มาทั้งสองผลัด โอเคครับ อันนี้ก็ตามคำขอของเพื่อนๆหลายคนนะครับ ว่าอยากเห็นผมเล่นโดยใช้สมบัติเยลลี่ตัวโน้ตครับ ก็ สามสิบสาม ล้านนะ ผมว่าตอนนี้ดวงดวงดีมากแล้ว ยังได้แค่ สามสิบสาม ล้านครับ เนื่องจากสู้พวกเชอรี่ไม่ได้นั่นเองที่ทำได้ถึงเกิน สามสิบห้า ล้านนั่นเอง ก็คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ